ฮัลโหล หลายคนเข้าใจผิดนะคะ ตอนที่เราเอาที่ดินของเรานะคะ ไปจำนองกับธกสฟังดีๆนะ ธกสกไก่ค่ะ เวลาที่เราอยากจะรีไฟแนนซ์ค่ะ มันรีไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยากจะได้ผืนนั้นนะคะ แล้วเอาไปทำอย่างอื่นอย่างเช่น ไปสร้างบ้านหรือว่าจะไปรีไฟแนนซ์เพิ่มมูลค่าวงเงินกู้ของเรานะคะ ถ้าที่ดินตรงเนี้ยมันติดอยู่กับธกสสมมติที่ผืนนี้นะคะ ติดกับธกสใช่ไหมสิ่งที่เราจะต้องทำเลยนะคะ คือนำเงินสดนะคะ ไปไถ่ถอนปลอดโฉนดออกมาค่ะ เราไปปิดหนี้นั่นแหละ แล้วนำไปประกอบนิติกรรมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกู้สร้าง รีไฟแนนซ์ ธกสเนี่ยเป็นธนาคารเพื่อการเกษตร ไม่ได้ใช้สำหรับสินเชื่อบ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ เวลาเราจะไปสร้างบ้านเนี่ยมันกู้สร้างไม่ได้นะคะ เราต้องไถ่ถอนออกมาก่อนค่ะ แล้วไปเข้าธนาคารที่เขารับสินเชื่อบ้านกู้สร้างบ้านได้นะคะ ฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะหาบ้านที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลังนี้หลังสุดท้ายของพี่แล้ว <laughs> ของโครงการนี้นะคะ ขายดีมากเนี่ยเหลือหลังสุดท้ายแล้วก็พื้นที่กว้างสุดเนี่ยค่ะ สามารถมาดูได้ ใครอยากเรียนรู้เรื่องสินเชื่อนะคะ กด follow พี่แต้วแล้วมีรายละเอียดคอร์สเรียนซึ่งน้องสามารถเรียนรู้แล้วปฏิบัติ สามารถยื่นกู้สินเชื่อบ้านเองได้จ้า ให้ผ่านฉลุยง่ายๆนะคะ แค่ปลายนิ้วน้องคลิกตรงนี้ค่ะ